สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้อย่ากดเลื่อนผ่านโดยเด็ดขาดนะ แต่ขอให้กดยอมรับด้วยพลังงานบวกได้เลย เพราะนี่คือสิ่งดีๆ เรื่องราวนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณประหลาดใจ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในอีก1เดือนข้างหน้านี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ทุกเรื่องเลยนะ ทั้งเรื่องชีวิต เรื่องความรักการงานการเงินนะคะ โดยรวมทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง Facebook Instagram Line แอดใหม่นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าในอีก1เดือนข้างหน้านี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรนะคะ เกิดขึ้นกับคุณกันแน่ โดยเฉพาะเรื่องความรัก แล้วก็เรื่องอื่นโดยรวมนะว่าจะเป็นยังไงบ้างใบแรกมาแล้วไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงกันเลย คุณค่อนข้างจะเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเลยในเวลานี้นะคะ ภายนอกคุณอาจจะดูเหมือนกับ พยายามที่จะเรียกได้ว่าควบคุมสถานการณ์นะ แต่ภายในใจเนี่ยมีความวิตกกังวลไม่น้อยเลยทีเดียวนะ โดยเฉพาะในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ หรือว่าในเรื่องของการงานการเงินที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะเรียกได้ว่าก็เข้ามาแหละ แต่ไม่ตรงตามที่ใจคุณตั้งเป้าหมายไว้ เรื่องความรักเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นโสดมานานแล้ว หรือว่าอึดอัดหงุดหงิดใจในเรื่องของเวลาว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จตามที่มุ่งหวัง หรือว่าเมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่ หรือคนที่ใช่เมื่อไหร่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ เมื่อไหร่จะเจอรักที่ดีสักทีนะ เอเนจีออกมาบอกว่าให้คลายความกังวลได้เลยนะ ในอีก1เดือนข้างหน้านี้เรียกได้ว่ามันจะมีหนทางใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณมากขึ้นนะ มีเกณฑ์การเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวเปลี่ยนแปลงสู่สถานการณ์ที่ดี สถานการณ์โดยรอบก็จะดีขึ้นด้วย คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เลข 4 เป็นเลขนำโชคของคุณด้วยนะคะสำหรับใน1เดือนข้างหน้านี้นะ คุณจะสามารถคิดอ่านหาทางแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ สปิริต นะคะ หรือพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งหนทางมาให้คุณคิดออกได้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์นะคะทำตัวสบายๆเข้าไว้ค่ะนะ เพราะในอีก1เดือนข้างหน้านี้ energy ของคุณจะ flow เรียกว่าจะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนะ จนทำให้คุณสามารถที่จะเปิดรับพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ แล้วก็ความรักดีๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วยในอีก1เดือนข้างหน้านี้ที่จะถึง อะไรที่มันเคยติดขัดเป็นปัญหาเนี่ยคุณจะสามารถนะได้รับความช่วยเหลือหรือว่าสามารถคิดอ่านหาหนทาง คุณอาจจะได้ช่องทางนะคะการเติบโตในเรื่องงานเงินแล้วก็ความรักหรือว่าคุณอาจจะได้ช่องทางการแก้ปัญหาผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยก็เป็นไปได้นะคุณอาจจะเจอคลิปบางคลิปโดยบังเอิญหรือว่าตัวคุณเองหาช่องทางหาลู่ทางแล้วก็บังเอิญไปเจอนะคะเรียกได้ว่าจะทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาได้อย่างมหัศจรรย์เลยทีเดียวนะแล้วยังไงต่อนะ Empress ในเดือนหน้านี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมุ่งหวังตั้งใจนะผ่านพ้นช่วงนี้มาแล้วนะคุณก็จะได้ทุกอย่างนะคะตามที่คุณต้องการ Empress มันเป็นการ์ดที่สมบูรณ์แบบที่สุดในบรรดาทารอตนะคะ เรียกได้ว่าไล่เลี่ยกันกับ The Sun เลยอะแต่ Empress มันคือชีวิตคุณที่มีอยู่เนี่ยมันดีขึ้นมันอัปเกรดขึ้นโชคชะตานะคะหนุนนำเกื้อกูลนะคะให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นบุตรบริวารคนรอบข้างให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณมากยิ่งขึ้นคุณจะได้พบเนื้อคู่หรือว่าคู่ของคุณที่เข้ามา take care ดูแลหรือว่า support ชีวิตคุณนะให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคุณรอคอยความรักมานานแสนนานแต่บอกเลยว่าในเดือน ที่หน้าที่จะถึงใน1เดือนที่จะถึงเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าความสำเร็จนะทั้งทางด้านการงานการเงินนะมันถาโถมเข้ามาจนบางทีคุณอาจจะลืมความรักเลยแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะมีแน่นอนค่ะ Energy ของ Empress เนี่ยมีเข้ามาให้เลือกเยอะด้วย นะทีนี้คุณอาจจะต้องกลับมาปวดหัวอีกครั้งเรื่องอะไรเรื่องว่าจะตัดสินใจเลือกใครดีต่างหาก นะคะบุตรบริวารให้ลาภด้วยนะในอีก1เดือนข้างหน้านี้นะคะหลานเหลินทุกคนที่เป็นเด็กอายุน้อยเนี่ยจะให้โชคลาภคุณด้วยแหมแอดมินแอบกระซิบว่าให้เขาช่วยจับเบอร์ไม่ดีนะเป็นการชี้นำไม่ดีนะ <laughs> แต่ก็แอบบอกมาแล้วไม่คือคนอายุน้อยบุตรหลานบริวารเนี่ยจะให้โชคลาภคุณด้วยเหมือนปาฏิหาริย์แหละนะในอีกเดือนข้างหน้านี้นะแล้วก็คู่รักคู่ไหนที่รักกันมานานผู้อ่านมองดูว่ามีเกณฑ์จะเรียกได้ว่าพัฒนาความสัมพันธ์แต่งงานมีเกณฑ์ที่จะวางแผนการมีบุตรด้วยนะสำหรับบางท่านเรียกได้ว่าเฮงนะถ้าได้การ์ดของ Empress เนี่ยเฮงทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายอะไรอีกบ้างในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ ในช่วงก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะเจอคลิปนี้เนี่ยหนทางการต่อสู้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันสู้อยู่ในความมืดนะแต่ว่าในเดือนหน้านี้เรียกได้ว่าคุณมองเห็นหนทางสู้นะคะจนประสบความสำเร็จจนได้รับชัยชนะ ในความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณดีลกับใครที่เป็นชาวต่างชาติการสื่อสารมันจะดีขึ้นแล้วคุณจะได้รับชัยชนะด้วยแหละนะเขาอาจจะแพ้ทางคุณ นะแล้วก็ถ้าเกิดคุณอยู่ในเว็บเดทบางเว็บนานแล้วแล้วไม่เจอใครสักทีหนึ่งนะคะ Energy ออกมาบอกว่าลองใหม่นะลองเปลี่ยน vibration ใหม่บางทีคู่ของคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในเว็บเดิมอีกก็ได้อาจจะอยู่เว็บอื่นๆก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะรู้แหละว่าคุณต่อสู้หนักมากบางท่านก็เจอกับสแกมเมอร์ด้วยแต่ดีแล้วที่เราได้ฝึกฝนทักษะแล้วคุณจะเป็นนักสู้ที่เก่งและแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะในเดือนหน้านี้สิ่งที่คุณต่อสู้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณจะได้รับกลับคืนมาทั้งหมดและแถมนะคะคุณยังเก่งขึ้นฉลาดขึ้นนะรู้หนทางในการแก้ไขปัญหามากยิ่งขึ้นนะคะชีวิตของคุณในเดือนข้างหน้านี้อาจจะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบจนทำให้คนรอบข้างอิจฉาเรื่องการงานก็เหมือนกันนะอาจจะทำให้คนรอบข้างอิจฉาทำให้คู่ค้าอิจฉาเลยทีเดียวถ้าคุณมี channel นะคะ channel เติบโตเนี่ยเรียกว่าแหมอาจจะทำให้เพื่อนบ้านรู้สึกขุ่นเคืองเลยทีเดียวนะคะแล้วยังไงต่อนะ ในอีก1เดือนข้างหน้านี้จะเป็นยังไงแหม Two of Wands การสื่อสารที่รอคอยกำลังจะเข้ามาด้วยนะคะก่อนหน้านี้นี่เรียกได้ว่าการสื่อสารหรือข่าวดีหรือสิ่งที่คุณรอคอยทั้งการเดินทางมาของความรักทั้งคนรักที่อยากจะพบเจอทั้งรักครั้งใหม่ที่อยากจะเจอเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะติดขัดสะดุดนู่นสะดุดนี่แต่ว่ามันโฟล์ขึ้นในอีก1เดือนข้างหน้าราบรื่นนะคะมีเกณฑ์ว่าจะมีใครบางคนเขาชอบคุณมากแล้วจะพยายามบุกบั่นฟันฝ่ามาเจอคุณให้ได้ด้วยนะในช่วง1เดือนข้างหน้าแล้วก็ในเรื่องการงานการเงินนะคะอุปสรรคต่างๆคลี่คลายเป็นไปได้ด้วยดีนะคะหาทางออกได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ย energy เกี่ยวเนื่องกับ vibration ตัวคุณล้วนๆแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นหมายความว่าเดือนหน้านี้นับจากนี้ไปในอีก1เดือนข้างหน้าเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะมีหนทางแปลกๆเข้ามานะลองดูสิคะว่ามันมีอะไรที่จะสามารถนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงแล้วมันไม่ได้ลงทุนในเรื่องการเงินเยอะเนี่ยคุณสามารถลงมือทำได้เลยนะเพราะมันจะนำพามาซึ่งความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะและยังไงต่อนะ แต่ energy ของการพัก take a break เรียกได้ว่า ก่อนหน้านี้ต่อสู้ไปเยอะและในอีก1เดือนข้างหน้านี้เป็นช่วงเวลาที่พักได้สบายใจได้นะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พักได้ผ่อนคลายบางท่านก็เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอให้มันลงตัวรอให้เข้าที่เข้าทางมันก็เรียกได้ว่าลงตัวลงล็อกพอดีงานเงินนะคะมีเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องเหนื่อยมากนับจากนี้อีก1เดือนข้างหน้าสิ่งที่จะต้องทำก็คือเก็บหอมรอมริบแล้วก็พัฒนานะคะงานธุรกิจของคุณที่มีอยู่ให้มันเติบโต ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าปล่อยไปสบายๆ go with the flow นะคะ แล้วการที่คุณปล่อยวางทั้งหมดเนี่ยมันจะยิ่งดึงดูดคนที่ใช่ความรักที่ดีหรือคนที่คุณปรารถนาคนที่คุณเฝ้ารอคอยเข้ามาในชีวิตค่อนข้างที่จะเร็ว Energy นี้เกี่ยวเนื่องกับการ compromise ด้วยนะคะ การปรับความเข้าใจในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ หรือการเรียนรู้การทำให้ความรักเติบโตเนี่ยในเดือนข้างหน้านี้มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเรารู้สึกวางใจได้นะ เรารู้สึกว่าไม่ต้องดิ้นรนหรือว่าไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะ แล้วก็คุณไม่ต้อง take action อะไรแล้วในความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณมีใจด้วย แล้วคนที่เขามีใจกับคุณ เขาจะเป็นฝ่าย take action เองทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือผ่อนคลายเยอะขึ้นเลยในเรื่องงานเงินนะคะ คุณอาจจะได้ลูกน้องที่ดี ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีเข้ามาด้วยในอีก1เดือนข้างหน้านี้นะ เอาล่ะ แล้วยังไงต่อนะ โอ้ยดูสิคะ Energy Ten of Pentacles นะคะ จากที่คุณรู้สึกว่าฝันของคุณมันไกลเกินเอื้อม แต่ว่าบอกเลยว่ามันเป็นจริงแน่ๆ ในอีก1เดือน ผู้อ่านจะบอกเสมอเลยว่าชีวิตคนเราเปลี่ยนได้แม้แค่เสี้ยววินาที ในอีก1เดือนข้างหน้านี้ครอบครัวอบอุ่นนะคะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงินเกิดขึ้นนะ พี่น้องครอบครัวร่วมแรงร่วมใจกันนะ ถ้าท่านใดทำธุรกิจครอบครัวแล้วตัวคุณได้แฟนคลับที่ดีได้ลูกค้าที่ดีคอยช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยนะคะ คุณจะได้ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรมาเป็นคู่ชีวิตด้วยสำหรับบางท่าน หรือว่ามาเป็นคู่ค้าคู่กัลยาณมิตรที่ทำให้ชีวิตคุณเติบโตเบ่งบานมากยิ่งขึ้น คุณจะได้พบเจอกับคู่ชีวิตของคุณว่าที่คู่ชีวิตเลยแหละคนนี้นะคะ แล้วก็ชีวิตคุณอาจจะมีความมั่นคงอบอุ่นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั่นหมายความว่าช้าแต่ชัวร์นะ คุณได้เจอว่าที่คู่ชีวิตของคุณในอีก1เดือนข้างหน้าผ่านทางไหนบ้าง Energy Social Media เยอะมาก ยังคงเยอะอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นมีเกณฑ์ว่าพบรักออนไลน์ได้ รักระยะทางไกลได้ แต่เป็นรักที่ดีจริงใจมั่นคง Make sure ว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ไปต่อได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคนมีคู่คุณอาจจะได้อยู่กับคู่ของคุณนะคะ เร็วกว่าที่คิด ได้แต่งงานได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยาเลยแหละนะคะ แบบชนิดที่เรียกได้ว่าคุณเองก็รู้สึกประทับใจ รู้สึกว่า1เดือนนี้มันก็พลิกชะตาเราไปเยอะเหมือนกันเรียกได้ว่า1เดือนนับจากนี้เป็นเดือนที่พลิกชะตาของคุณนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะโชคดีมีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ จาก Empress แล้วก็จากคนที่อายุน้อยกว่าเลขนำโชคคือเลข4นะคะ ถ้าบังเอิญเจอนะคะ ก็สามารถกำหนดจิตแล้วก็ขอสิ่งที่ปรารถนาได้เจอในคลิปแล้วก็ขอได้ก่อนเลยไม่มีปัญหานะคะแล้วยังไงต่อนะ ขอบทสรุปอีกสัก3ใบนะคะ ขอบทสรุปอีกสัก3ใบนะ เอาละได้แล้ว โอเคค่ะ บทสรุปไหนเรามาดูกันซินะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะนะเริ่มจากใบแรกเลยนะคะ Wish Fulfillment สิ่งที่คุณเคยคิดว่า เราก็เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะบางสิ่งบางอย่างก็พร่องไปเยอะเรื่องเงินทุนเรื่องนู่นเรื่องนี่ความรักก็ยังเหงาเหงาบอกเขาว่า1เดือนข้างหน้านี้ไม่เหงาแล้วค่ะได้รับทุกอย่างคืนกลับมาหมดเลยทั้งเงินงานนะคะครอบครัวที่ดีแล้วก็ได้พบคู่ครองที่ดีทำให้คุณมีความสุขความรักพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะคนไหนที่มีใจตรงกันความสัมพันธ์จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเขาจะเอาอกเอาใจคุณมากยิ่งขึ้นเปิดตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วยคนโสดนะไม่เหงาแล้วล่ะผู้อ่านมองดูว่าจะเจอหนุ่มหรือสาวสายเปย์นะอาจจะออกท้วมๆหน่อยนะแต่เป็นคนสายเปย์จริงๆเข้ามาดูแล take care ชีวิตคุณทำให้เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ที่ไหนล่ะนะคนโสดเตรียมกรี๊ดคุณได้พบเจอรักครั้งใหม่แน่ๆ Energy รักครั้งใหม่เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยเช่นเดียวกันต่อเนื่องจากธาตุดินนะคะคุณจะได้พบเจอรักแบบไม่คาดฝันหรือว่า love at first sight นะคะแล้วก็คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับความเมตตาจากลูกค้านะคะช่วยส่งเสริมให้สินค้าธุรกิจของคุณดีขึ้นงานประจำนะคะจะเข้าตากรรมการมากๆจนถึงขั้นเรียกได้ว่าอาจจะได้เงินพิเศษอาจจะได้โอกาสพิเศษในการที่คุณจะพัฒนานะคะการงานของคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยสำหรับบางท่านท่านใดเป็นข้าราชการช่วง1เดือนข้างหน้านี้เป็นช่วงเดือนที่ดีทีเดียวนะฟูนะคะเฟื่องฟูนะคะเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่อีก1เดือนข้างหน้านี้เป็นช่วงเวลาที่ถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับความสุขความสำเร็จแล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรนะเพราะคุณสู้นะ energy เนี่ยผู้อ่านเห็นเลยว่าคุณสู้นะไม่ใช่ไม่สู้คุณทำดีมากแล้วแล้วคุณควรที่จะได้รับคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะชีวิตได้พลิกฟื้นด้วยนับจากนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคุณมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศคุณจะได้รับข่าวดีใครสอบอะไรทิ้งไว้เกี่ยวกับเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งใครยื่นขอวีซ่าได้แน่ๆนะคะผ่านแน่ๆคุณได้เดินทางค่ะเดินทางเกี่ยวเนื่องกับความรักหรือเดินทางเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานแล้วเจอความรักนะโชคลาภไม่คาดฝันยังมีอยู่แบบฟลุกๆดังนั้นถ้าใครนะคะแบบนี้หน่อยนะก็ลองดูนะคะนี่หน่อย <laughs> แบบบอกใบ้เยอะไม่ได้แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ก็ลองดูซะหน่อยเหมือนเดิมเลข4เลขนำโชคนะคะ คุณจะได้เจออัศวินถือไม้เท้าที่จะเรียกได้ว่าเข้ามานะคะเป็นข่าวดีในชีวิตของคุณด้วยพบรักเร็วแต่ไม่ได้ไปเร็วหรอกค่ะเพราะมันมาตีคู่กับ Eight of Cups นั่นหมายความว่าคุณจะได้พบรักครั้งใหม่ที่มั่นคงรักที่มีอยู่แล้วจะมีเกณฑ์พัฒนากับคนที่เขามีใจตรงกันกับคุณแต่ถ้าใครไม่ใช่ Four of Swords ออกมายืนยันนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะตัดออกให้แล้วจะดึงคนที่ใช่เข้ามาแทนหนนี้ความรักจะเจอความรักแบบที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบและจะมีบางอย่างดลใจให้คุณได้พลิกผันชีวิตไปสู่ความสำเร็จเช่น ยกตัวอย่างท่านอยู่เว็บเดทบางเว็บแล้วมันไม่ work เลยอะแล้วอยู่ๆก็ไปบังเอิญนะหาข้อมูลนะคะผ่านทางโซเชียลแล้วก็เจออะไรใหม่ๆพอคุณเปลี่ยนปั๊บก็เจอเลยดีดนิ้วเหมือนธานอสอะไรแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ energy รวดเร็วค่ะ ผู้อ่านมีความสุขจังเลยนะคะมันตรงคอนเซปต์มากๆนะ energy 1111 ขึ้นเนี่ย นะอีก1เดือนนี้จะเป็นเดือนที่พลิกชะตาฟ้าเปิดสำหรับคุณขอให้ยอมรับเถอะค่ะนะผู้อ่านไม่อยากให้คุณแบบซมเซามัวเมารับจากความเศร้าหมองหรือว่าความไม่สำเร็จนะดูตัวอย่าง อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ได้นะท่านก็บอกอยู่ว่าปาฏิหาริย์นะมันต้องเกิดจากตัวเราสร้างทำนะท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่เรียกได้ว่ามันจะเกี่ยวกับการเมืองไปไหม <laughs> แต่ว่าผู้อ่านขอยกตัวอย่างให้ฟังว่าท่านเองก็มีปัญหาเยอะนะเรื่องลูกเต้าของท่านนะท่านก็ฟันฝ่ามาได้เห็นไหมคะคนที่สำเร็จเขาเจอโจทย์ยากแต่เขาผ่านมาได้แบบสบายๆเพราะอะไรนะเพราะเขามองในมุมที่ว่าฉันจะแก้ปัญหายังไงฉันจะสำเร็จได้อย่างไรดังนี้เป็นต้นชีวิตผู้อ่านก็หนักกว่าท่านชัชชาติเยอะค่ะแต่ว่าไม่เคยท้อเลยรอยยิ้มไม่เคยออกไปจากใบหน้าเลยนะคะหุบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ยิ้มแล้ว เพราะชีวิตคนเรามันสั้นนะคะขอได้โปรดมีความสุขกับมันใช้ชีวิตซะรักตัวเองเยอะๆหวงเนื้อหวงตัวเยอะๆหมายความว่าหวงความสุขของเราหวงพื้นที่ส่วนตัวของเราหวงบ้านหวงจิตของใจของเราอย่าให้ใครหน้าไหนมาทำร้ายความสุขหรือคิดว่าเราไม่สำเร็จได้และจงก้าวต่อไปนะจ๊ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Oracle Card กันหน่อย เอาล่ะในอีก1เดือนนี้นะจ๊ะ Oracle Card จะมีอะไรบอกคุณ เกี่ยวกับสิ่งดีๆหรือสิ่งมหัศจรรย์ที่ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะแหม energy นี้ขึ้นมาเลยนะคะว่าจะไม่พูดถึงเรื่องความรักไม่พูดก็ไม่ได้พี่หมีมานะคะคุณจะได้เจอพี่หมีของคุณคุณผู้ชายก็จะได้เป็นพี่หมีของคุณผู้หญิงที่คุณรักคุณจะได้พบเจอรักที่มั่นคงค่ะนะคะการงานการเงินเรียกได้ว่าเข้มแข็งขึ้นนะต่อให้มันมีอะไรเข้ามากระทบนับจากนี้มันไม่มีทางที่จะสะทกสะท้านได้อีกแล้วคุณจะเจอหนทางในการที่จะต่อยอดทำให้อาชีพการงานการเงินของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับน้ำอันนี้จะดีมากนะคะแต่ว่าเกี่ยวเนื่องกับอันอื่นก็ได้เหมือนกันแต่เหมือนว่าเกี่ยวเนื่องกับน้ำหรือธาตุน้ำโดดเด่นเท่านั้นเองนะ เอาล่ะแล้วยังไงต่อ แหม energy ออกมาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ สิ่งที่คุณทำอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นอยู่แล้วนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ แหมความสำเร็จช้าไปไหม หรือว่าฉันไม่ทันเพื่อนหรือเปล่า ไอ้นู่นไอ้นี่เลิกคิดเลยนะคะ energy ออกมาบอกว่าจากความเป็นตัวตนของคุณนี่แหละนะคะ แล้วบวกกับความที่คุณใส่ใจสิ่งที่คุณต้องการอีกนิดนึง บวกกับหาหนทางใหม่นะ ออกจาก comfort zone สักหน่อยหนึ่ง ความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อม1เดือนนี้จะเป็น1เดือนที่เรียกได้ว่าทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจเลข4นะคะ ยังคงเป็นเลขนำโชคเหมือนเดิมเลย นี่เรามีการบอกตัวเลขกันอยู่เนืองๆ <laughs> แล้วยังไงต่อ โอ้โห energy สวยจังเลยอ่ะเนาะ เอาล่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้นะคะดูลู่ทางในการซื้อบ้านและที่ดินแล้ว หรือคุณจะได้คู่ที่เขาเดินทางมาอยู่กับคุณ เตรียมซื้อบ้านซื้อที่ดิน ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่สุดยอดที่สุด ถ้าท่านใดมีหนี้มีสินเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดิน แล้วก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะสามารถหาทางปลดเปลื้องได้ที่ดินของคุณกลับคืนมา ได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากความศรัทธาของคุณด้วย ช่วงนี้อย่าเบื่อทำบุญนะ ทำบุญให้เยอะๆ หมายถึงถ้าไปเจอเรียกได้ว่าตู้หยอดเนาะ ตรงหน้าแคชเชียร์ก็ได้อะนะ เกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องที่ดิน เรื่องทรัพย์ หรือว่าช่วยคนยากคนจนเนี่ย หย่อนไปได้นะ 10-20 แล้วก่อนหย่อนเนี่ยขอก่อนนะ ต้องขอก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วเรียกได้ว่าความมหัศจรรย์มันจะบังเกิดจากการที่คุณให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในท้ายที่สุด เรามาขอเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าในอีก1เดือนข้างหน้านี้ ความรักล้วนๆ จะมีปาฏิหาริย์อะไร โอเค เมนูบูแมนเอาล่ะ ในเรื่องราวของความรัก ผู้อ่านมองดูว่าคุณมีเกณฑ์จะได้คู่ที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือคุณอาจจะอายุมากกว่าเขา แต่คนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่มีพร้อม ฐานะการงานการเงินค่อนข้างที่จะมั่นคงมาก ถ้าใครได้เจอแล้วบอกเลยว่าคุณจะเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาจริงๆ แล้วความรักก็มีความมั่นคงอบอุ่นสมบูรณ์ดีด้วยนะ แล้วยังไงต่อนะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ไหนดูซิ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องได้พบรักกับคนที่เรียกได้ว่ามีตำแหน่งสูงนะคะ เกี่ยวเนื่องกับทางราชการตำรวจทหารระดับสูง แต่ก็ระวังสแกมเมอร์ด้วย พวกนี้ก็ชอบใช้อันนี้อ้างนะคะ แต่คุณจะได้เจอตัวจริงแหละ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณ ได้ ผู้อ่านมองดูว่าการ์ดใบนี้ออกมาบอกว่าบางท่านมีเกณฑ์การจะต้องเตรียมในเรื่องของเอกสารทางราชการนะคะ อีก1เดือนข้างหน้าสำหรับบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเตรียมการในเรื่องวีซ่าระยะยาว ในเรื่องจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วย คุณจะได้เจอคู่รักที่เขามั่นคงเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่แมทช์กันนะเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะลงตัวนะทั้งคุณและเขานะคะ มีความรักที่มั่นคงเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเสริมดวงชะตาให้ยิ่งมีความสุขความอบอุ่นและมั่นคง อย่างที่บอกนะบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์การจะได้เรียกได้ว่าจดทะเบียนสมรสนะ energy ของการเตรียมเอกสารราชการเนี่ยโผล่มานะหมายความว่ามีเกณฑ์แล้วนะว่าคุณอาจจะได้จดทะเบียนสมรสกับคู่ของคุณ หรือว่าถ้าคุณได้พัฒนาความสัมพันธ์นับจากนี้อีก1เดือน อาจจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องจดทะเบียนสมรส เรื่องย้ายถิ่นฐาน เรื่องลองวีซ่าแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้ ซึ่งเป็นข่าวดี แล้วคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจนภารกิจของคู่ของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้พบเจอความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นจริงขึ้นมา ซึ่งมันหาได้ยากมากนะคะสำหรับในยุคนี้นะที่ผ่านมีความรู้สึกว่าคนเราบางครั้งก็เรียกได้ว่าอาจจะใช้ความพยายามเยอะไปเอะอะหาใหม่ใช่ไหมถ้าเป็นคนที่ดีจริงๆ เขารักคุณจริงๆ เขาจะต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ขอให้อีก1เดือนนี้จงเป็นอีก1เดือนข้างหน้านี้นะคะ จงเป็น1เดือนข้างหน้าที่วิเศษที่สุดสำหรับคุณนะคะ ขอให้พบเจอความเปลี่ยนแปลงที่ดีและยอดเยี่ยมนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ